การปรับสูตรบำนาญชราภาพ ปัญหาที่คนไทยต้องรู้และเข้าใจ ในยุคที่ประชากรไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุการปรับปรุงสูตรบำนาญชราภาพของสำนักงานประกันสังคม สปส กลายเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกคนควรใส่ใจ แต่ทำไมถึงต้องปรับสูตร มันมีผลต่อคุณอย่างไร และสิ่งที่น่าสนใจคือมีกลไกชดเชยสำหรับกลุ่มเกษียณใหม่หรือไม่ แต่ที่น่าสนใจคือสูตรใหม่ที่เรียกว่า สูตร Care ไม่ได้มาลดเงินบำนาญของใคร แต่มาช่วยสร้างความเป็นธรรมและยั่งยืนมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อทุกคนในระยะยาว ในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมดิเอเมอรัลบนเส้นทางรัชดาภิเษก สำนักงานประกันสังคมจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงสูตรบำนาญชราภาพ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกว่า สามร้อย คนรวมถึงนางสาวบุปผาเรืองสุดเลขาธิการ สำนักงานประกันสังคมที่อธิบายถึงความจำเป็นของการปรับสูตรเพื่อความยั่งยืน สูตร Care มุ่งเน้นไปที่การคำนวณเงินบำนาญจากฐานเงินเดือนเฉลี่ยตลอดช่วงการทำงาน Career Revalued Earnings แทนที่จะคำนวณจากเงินเดือนช่วงสุดท้ายเหมือนเดิม ซึ่งช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการรับเงินบำนาญ และสิ่งที่สำคัญคือผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลว่าเงินบำนาญจะลดลง แต่ถ้าสูตรใหม่ให้เงินมากกว่าก็จะได้รับการปรับเพิ่มอัตโนมัติ และสิ่งที่คนเกษียณใหม่ต้องรู้คือ หากสูตรใหม่ทำให้เงินบำนาญลดลงในช่วง ห้า ปีแรกของการใช้สูตรใหม่ สำนักงานประกันสังคมจะชดเชยส่วนต่างนั้นให้ซึ่งเป็นการดูแลให้ครบถ้วน ปีแรก ชดเชย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง ชดเชย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สาม ชดเชย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่ ชดเชย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ห้า ชดเชย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นางสาวนิยดาสนีมโนมัยรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมยังเพิ่มเติมว่าในระยะยาวสูตรใหม่อาจให้เงินบำนาญมากกว่าสูตรเดิมเนื่องจากมีการปรับค่าจ้างให้เป็นมูลค่าปัจจุบันที่ผู้ประกันตนเกษียณ คำถามที่น่าสนใจคือการปรับสูตรนี้จะส่งผลต่อคุณอย่างไรในอนาคต คุณคิดว่ากลไกชดเชยนี้เพียงพอหรือไม่ ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ยู ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ไลน์ Official Account ของสำนักงานประกันสังคมระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมสร้างระบบประกันสังคมที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน